สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยวนี้จะพามาชมผักสลัดในแปลงนะคะ อันนี้เป็นการหว่านนะคะหว่านในแปลงเลยนะคะ อายุประมาณเดือนครึ่งนะคะเพื่อนๆนะ นะอันนี้เป็นผักสลัดของเรานะคะ ผักกาดหอมหรือผักสลัดนะคะเพื่อนๆนะนะกินดิบๆเลย นะกินดิบๆเลยนะคะอันนี้เป็นผักสลัดทั้งนั้นเลยนะคะ เดือนครึ่งนะคะเพื่อนๆ ค่ะมีอยู่สองสีนะคะมีสีม่วงนะคะกับสีเขียวนะคะ สีม่วงนี่ก็ เป็นที่นิยมนะคะเพื่อนๆนะนะเป็นกินผักกินสดนะคะ กินกับสาคูไส้หมูหรืออะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆหรือทำสลัดก็ได้นะคะ ผักสลัดในเดือนหนึ่งก็ใช้ได้เลยนะคะเพื่อนๆไม่ต้องนานนะคะ นะอันนี้เป็นผักสลัดในแปลงเรานะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ สีม่วงก็สวยนะคะ ทำสลัดนะคะเพื่อนๆสีม่วงก็สวย ตอนนี้ก็พร้อมตัดขายแล้วนะคะ ผักกาดหอมหรือผักผักสลัดนะคะ สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆได้เดือนครึ่งเองนะคะหนึ่งเดือนก็ใช้ได้แล้วพอมีใบก็ใช้ได้แล้วนะคะ แล้วเคล็ดลับของผักสลัดก็คือเขาไม่ชอบความชื้นมากนะคะเพื่อนๆเวลารดน้ำก็น่าจะเว้นวันถ้ารดทุกวันเดี๋ยว รากจะเน่านะคะ อันนี้เป็นผักสลัดของเรานะคะ อายุประมาณเดือนครึ่งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวลองดูนะ ให้ดูนะคะแปลงยาวไปโน่นเลย นะคะน่าทานมากๆเลยนะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าพี่กันตรีชอบนะพี่กันตรีชอบสีม่วงนะคะ สีม่วงจะสวยมากเลย ดูต้นนะคะ ต้นสวย โตไวมากๆเลยนะคะเผลอแป๊บเดียวนะเพื่อนๆนะ เผลอแป๊บเดียวเดือนครึ่งซะแล้ว อันนี้ก็กำลังกินเลยนะคะไม่ต้องให้ต้นโตนะคะเดี๋ยวถ้าต้นโตจะเป็นดอก ถ้าเป็นดอกก็แก่แล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้กินได้ทั้งต้นทั้งใบเลย เดี๋ยวมาดูต้นนี้นะคะต้นนี้สวยมากเลย กินทั้งต้นทั้งใบเลยนะคะผักสลัด ผักสลัดสวยๆจ้า อายุประมาณเดือนครึ่งก็ได้แล้วนะคะไม่เรื่องมากด้วยไม่ชอบน้ำมาก ถ้าให้น้ำมากเดี๋ยวโคนเน่านะคะเพื่อนๆ สวยจริงๆเลยสีม่วงก็มีนะคะบางทีในซองเมล็ดปนมานะ อันที่จริงแปลงนี้พี่กันตรีก็คือ ซื้อมาเป็นซองสีเขียวหมดเลยนะคะเพื่อนๆแต่ว่ามันมีสีม่วงปนมา มีสีม่วงปนมานะคะก็ต้องเอาเนาะ มีทั้งสีม่วงสีเขียวนะคะแต่ว่า ถามมาพี่กันตรีชอบอะไรพี่กันตรีชอบสีม่วงนะคะ มีสารแคโรทีนเยอะเลยนะคะ